สวัสดีครับ มาลุยกันต่อเลยนะครับ หลังจากที่ นึ่งข้าวเสร็จแล้วแล้วก็ใส่ข้าวแล้วนะครับ ตอนนี้ สวนนะครับ ต้องการน้ำด่วน ไปรดสวนกันครับ ภารกิจของเราต้องเสร็จนะฮะใช่ไหมครับพี่หมีครับ พี่หมี นี่นะฮะบางแก้วสามปีนะฮะ ตัวโตไม่เอ่ยนะพี่หมีนะพี่หมี ขี้ดื้อขี้ดื้อ เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะ ฮะ ไปไป ดูแลสวนกันต่อนะครับตอนนี้ ใครมีสวน ใครมีสวนเหมือนแอดก็ต้องดูแลนะครับ นี่หาง ปลาหางนกยูงของผมนะฮะ แต่ก่อนอยู่หลังบ้านพอดีแบ่งมานะเอ่อแต่ก่อนอยู่หน้าบ้านแบ่งมาหลังบ้านนะครับ ไปมาหน้าบ้านนี้ ล้มหายตายจากไปแล้วนะฮะเหลือหลังบ้านนะครับเหลือนี่นะฮะ ใส่ ใส่บ่อซีเมนต์นะครับ เดี๋ยวเราไปรดน้ำกันนะครับ ยาว จะเริ่มจากข้างในออกมา เริ่มรดน้ำ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับแอดด้วยนะครับ ปกติไม่ค่อยได้ถ่าย คลิปที่บ้านนะครับ วันนี้ไม่ได้ถ่าย ให้ดูวิถีชีวิตว่าแต่ละวันกว่าจะไปทำงานที่กกอกต้องทำอะไรบ้างนะครับนี่แหละฮะแต่ละวัน แต่ละวัน ที่ก่อนที่จะขึ้นไปกกอกเนี่ย ภารกิจต้องเสร็จนะครับ ภารกิจของแอดอดิศรต้องเสร็จอันนี้ก็ต้นมะละกอนะครับ เราก็จะรดต้นไม้ของเราไปเรื่อยๆนะ ก็จะรดต้นไม้ของเราไปเรื่อยๆ ต้นนี้ อ่าดูปลูกผัก สวนครับสวน ดูแลสวน มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ฝั่งนี้ก็เนี่ยครับต้องดูแลนะครับ ดูแลเช่นกัน ต้นไม้ใบหญ้า ต้องรดเขานะครับ ต้นมะพร้าว น้ำหอม นี่คือสวนหลังบ้านนะครับ สวนหลังบ้าน ดูแลสวน อุ้ย กล้องหล่น เริ่มล็อกนะครับ ก็เตยนะครับเตย อันนี้กอเล็กอีกสองกออยู่หลังบ้านนะ กล้วย ก็ผักแม่เป็นคนมาปลูกให้นะผักอันนี้ หอมบัวนะครับ แม่ปลูกให้ แต่รดน้ำนี่ต้องรดเอาเองนะครับ ก็ข้างใน มี ทานนะครับ ก็ มะละกอ เก็บ ไปให้พี่ๆยูทูบเบอร์เราจนหมดแล้วนะครับเหลือแค่นี้นะฮะเหลือนิดหน่อยนะครับเหลือแค่พอได้กินนะครับ แต่ก่อนดกมากนะมะละกอในสวน อันนี้เก็บ เก็บจนหมดแล้วเหลือนิดหน่อยๆนะครับ วันนี้เราก็มีเมนูที่เราจะไป ตำส้มตำอยู่บ้านพี่หนูนานะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวแอด ทำภารกิจให้เสร็จก่อนนะฮะเดี๋ยวจะมาหามะละกอไปเอาไว้ตำนะครับที่ บ้านสวนพี่หนูนาเรานะฮะ อันนี้ต้นหมากซีดานะครับ เหมือนจะยืนต้นตายยังไงไม่รู้ ทำไมใบมันแบบ หรือว่ามีอะไรกัดรากหรือเปล่านะครับเหมือนมันไหม้นะครับ สีดาแล้วก็ต้นมะยมนะครับ ตอนนี้ในส่วนของ หลังบ้านนะครับหลังบ้าน เรียบร้อยแล้วหลังบ้านนะ ตอนเสร็จภารกิจหลังบ้านนะ ปิดวาล์วน้ำกันก่อนนะ ปิดวาล์วน้ำกันก่อน ตอนนี้เด็กๆกำลังรออาหารอยู่ เอาอาหารให้เขานิดนึง ไม่ได้ให้เยอะนะครับให้ กะว่า ไม่เหลือ เพราะว่า ปกติหลังบ้านเนี่ย จะมีพวกอ่า เขาเรียกอะไรอะ อยู่ใน อันนั้นอยู่แล้วนะครับ อยู่ในท่ออยู่แล้วเนาะ พวก สารอาหารของเขานะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์อดิศรแฟมิลี่ด้วยนะครับ หลังบ้านอดิศรนะฮะเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ กับภารกิจรดน้ำต้นไม้นะครับ เดี๋ยวเราไปลุยหน้าบ้านกันต่อในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ